ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับเข้าสู่โลกของฟุตบอลกับผมเดอะนัทเทพบอลครับจะเจอกับนัทแบบนี้เหมือนเดิมครับบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับและบทวิเคราะห์ที่นัทตั้งใจจะหยิบยกมาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ 19 สิงหาคมครับโปรแกรมฟุตบอลยังคงคึกคักเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กัลโช่เซเรียอาอิตาลีรวมไปถึงลาลีก้าสเปนวันนี้มีบิ๊กแมตช์หลายคู่เสียเหลือเกินครับและสำหรับเมื่อวานนี้ขออภัยครับกับผลงานหน้าช่องด้วยแล้วกันครับที่หยิบยกจัดวางไว้เป็นแนวทางครับก็ไปไม่ถึงฝันครับก็หยุดสถิติครับแตกต่อเนื่อง 4 วันติดกับ 3 ตัวหน้าช่องที่นัดหยิบยกมาฝากและวันนี้ใครยังเชื่อมือกันอยู่กระโดดขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยครับและรายการฟุตบอลณตอนนี้บอกเลยว่าเข้มข้นทุกวันครับเข้มข้นทุกค่ำคืนจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับสายลงทุนท่านใดครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆตลอด 24 ชั่วโมงมากกว่าหน้าช่องที่นัดหยิบยกมาฝากใต้รูปโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มแก้ตัวกันเลยครับกับ 3 คู่จาก 3 ลีกจะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้ครับทางด้านแชมป์จากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่ก็เป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่าครับจิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนครับอย่างด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์สำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศเองหยิบยกให้กับทีมเยือนอย่างสเปอร์ถูกมองว่าเหนือกว่าครับ1ตุงได้เฮเล็กๆ2ตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมานัดเจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมกระแสภายในความพร้อมของทั้ง2ทีมครับสำหรับคู่นี้ประสบการณ์และความเก๋าก็คงยังต้องหยิบยกให้กับทางด้านของสเปอร์เพราะฉะนั้นคู่นี้เน้นๆหนักๆเทหน้าตักไปที่สเปอร์ได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เองในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาผลงานไม่สู้ดีสักเท่าไหร่แพ้ติดต่อกันมาถึง3เกมติดๆแล้ววันนี้อาจจะได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองครับแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างสเปอร์ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยากพอสมควรครับส่วนทีมเยือนอย่างทางด้านของสเปอร์ครับผลงานในช่วงกระชับมิตรก็มีสะดุดให้เห็นครับแต่ภาพรวมในเรื่องของประสบการณ์ความเก๋าบวกกับเกรดฟุตบอลขุมกำลังก็ยังถูกมองว่าเป็นเหนือทางด้านเลสเตอร์ซิตี้อยู่เยอะพอสมควรครับวันนี้เจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของความพร้อมเองเลสเตอร์ซิตี้ครับขาดแนวรุกตัวเก๋าอย่างทางด้านของเจมี่วาร์ดี้ส่วนความพร้อมของทางด้านของสเปอร์เองก็ขาดตัวเก๋าครับอย่างด้านของบิซูมาไปนั่นเองครับสำหรับคู่นี้เองดูแล้วสื่อต่างประเทศที่หยิบยกและมองว่าสเปอร์เหนือกว่าก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรครับวันนี้น่าจะเป็นทางด้านของสเปอร์ครับที่เก๋ากว่าครับแล้วก็ประสบการณ์รวมไปถึงขุมกำลังที่ดูดีกว่าในตำแหน่งต่อตำแหน่งกระแสวันนี้น่าจับต้องเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้ครับนัดมองว่าสเปอร์ครับอย่างน้อยที่สุดจะบุกมาเก็บ3คะแนนได้อย่างแน่นอนครับ1ประตูครับเพื่อกินก่อนรุ้นประตูที่2เพื่อกินเต็มเน้นๆหนักๆไปที่ทีมเยือนอย่างในด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เลยครับ กันโชซีรีอาอิตาลีครับ ตี 1:45ครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างทางด้านของยูเว่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างโคโมสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศเองหยิบยกให้เจ้าถิ่นอย่างยูเว่เหนือกว่าแบบชัดเจนครับ1ประตูเนี่ยยังไม่เพียงพอเลยครับบังคับชนะด้วยผลต่างประตูถึง2เมล็ดเลยเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาและเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในครับภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับลองไปที่ทีมเยือนอย่างด้านของโคโมได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างยูเว่เองเนี่ยอาจจะได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านบวกกับขุมกำลังและตัวนักเตะระบบทีมความเก๋าเหนือกว่าทางด้านทีมเยือนครับอย่างโคโมอยู่หลายมุมเสียเหลือเกินแต่วันนี้ครับในเรื่องของโจทย์ที่เปิดมานั้นแอบมองว่ากระแสภายในเองไม่น่าจับต้องสักเท่าไหร่ครับบวกกับผลงานช่วงหลังในเกมกระชับมิตรของยูเว่เองก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ส่วนทีมเยือนอย่างโคโมครับวันนี้บุกมาเจอกับยูเว่เป็นงานที่หนักอย่างแน่นอนครับและในเรื่องของตัวนักเตะเองก็ขาดหายไปหลายตำแหน่งเหมือนกันครับวันนี้ก็ไม่มีทางด้านของวารานด้วยซ้ำไปสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับก็มองดูแล้วเกมนัดแรกครับยูเว่ดีกว่าก็จริงครับแต่ในเรื่องของโจทย์ที่บังคับชนะด้วยผลต่างประตูถึง2เมล็ดกระแสภายในเองโคโมมีความน่าสนใจและน่าจับต้องมากยิ่งกว่าครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้โคโมแย่ที่สุดครับคงบุกมาแย่ที่สุดแพ้ไม่เกิน1เมล็ดเลือกรองไปที่โคโมรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ลาลีก้าสเปนครับ ตี 2:30ครับสำหรับคู่นี้ก็เจ้าถิ่นอย่างบียาร์เรอัลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนครับอย่างด้านของแอตแลนติโกมาดริดสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะค่อนข้างสูสีครับแต่ว่าสื่อต่างประเทศเองก็ยังหยิบยกให้กับทีมเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริดเหนือกว่าเล็กน้อยครับกับโจทย์เปิดมาวันนี้ถ้าบุกมาเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งแต่หากแอตแลนติโกมาดริดครับบุกมาเก็บ3คะแนนได้เฮแบบเต็มๆครับเมื่อนัดมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของ2ทีมสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริดได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างบียาร์เรอัลผลงานในกระชับมิตรภาพรวมช่วงหลังที่ผ่านมา5เกมหลังสุดครับเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นเองวันนี้อาจจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริดน่าจะเป็นงานที่ยากพอสมควรครับทีมเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริดถือว่ามีผลงานในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาค่อนข้างดีพอสมควรครับวันนี้อาจจะเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ก็ต้องพูดตรงๆครับว่ากระแสภายในวันนี้นะครับเป็นทางด้านของแอตแลนติโกมาดริดที่น่าสนใจและน่าจับต้องมากยิ่งกว่าบวกกับ head to head ครับเมื่อไหร่ที่เจอกันเนี่ยมักเป็นด้านของแอตแลนติโกมาดริดครับที่ทำได้ดีกว่าเสมออาจจะเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนครับแต่มุมชนะวันนี้มีสูงเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริดน่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะบียาร์เรอัลและเก็บ3คะแนนกลับบ้านได้และนี่คือทั้งหมดครับในค่ำคืนวันนี้ในโลกของฟุตบอลกับเดอะนัท เทพบอลและหยิบยกมาฝากได้หน้าช่องแค่เพียง3ตัวเท่านั้นใครที่อยากได้มากกว่านี้หนักกว่านี้เน้นกว่านี้ครับใต้รูปโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ